ก่อนอื่นต้องขอ กล่าวต้อนรับนะครับในฐานะเป็นตัวแทนของ TCDC ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่นะครับ ท่านรองอธิการบดีมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ แล้วก็ delegate ทุกท่าน แล้วก็ผู้ที่เข้าร่วมงานสัมมนาในครั้งนี้นะครับ ก็ เรา TCDC ก็มีความ ภูมิใจนะครับว่าเราวันนี้เราได้ต้อนรับทุกๆคน แล้วก็ได้เป็นสถานที่ที่จัด งานประชุมเรื่องของ Creative City นะครับ ก็ เราก็เปิดมาได้ก็เกือบปีกว่าแล้ว จริงๆ เราทำงานมานานแล้วนะครับเกือบ10 ปี แล้วก็เรื่องของตัว Creative City เนี่ยเป็นเรื่องที่เราก็สนใจมานานพอสมควรแล้ว เราทำงานร่วมกับสภาพัฒน์นะครับในการที่จะพยายามที่จะผลักดันให้เกิด สิ่งที่เรียกว่าเศรษฐกิจสร้างสรรค์หรือ Creative Economy ขึ้นมาในประเทศไทยเมื่อหลายปีก่อนนะครับ แล้วก็ในปัจจุบันก็ยังทำหน้าที่ เป็นส่วนที่สนับสนุนนะครับ ไม่ว่าจะมีใครหรือองค์กรใด ที่จะร่วมเข้ามาทำเรื่องของ Creative Economy หรือ Creative City เราก็ยินดีนะครับที่จะเข้าร่วมกิจกรรมนะครับ สำหรับในวันนี้เนี่ย หัวข้อของผมที่ได้กล่าวเอาไว้ว่า Creative Culture เท่ากับ Creative City นะครับหรือว่า วัฒนธรรมสร้างสรรค์ สร้างให้เกิดเมืองสร้างสรรค์ นะครับ หลาย ๆ ครั้งเราพูดถึง Creative City เนี่ยเรามักจะนึกไปถึง กิจกรรมต่างๆ เรามักจะนึกไปถึง สาธารณูปโภคต่างๆ ที่จะเป็นที่ต้องสร้าง ไม่ว่าจะต้องมีห้องสมุดดีๆไม่ว่าจะต้องมีสถานที่ซึ่งไปพบปะกันนะครับ ถ้าเกิดเรามอง Creative City เหมือนเป็นคอมพิวเตอร์เครื่องหนึ่ง นะครับ คอมพิวเตอร์เครื่องต้องประกอบไปด้วยอะไรบ้าง ประกอบไปด้วยตัวฮาร์ดแวร์ใช่ไหมครับ เราประกอบไปด้วยตัวซอฟต์แวร์ แล้วก็ OS หรือ Operation System นะครับ ตัวฮาร์ดแวร์อย่าง TCDC นี่ก็เป็นถือว่าเป็นฮาร์ดแวร์ นะครับ สถานที่ราชการห้องสมุดพิพิธภัณฑ์ถือว่าเป็นฮาร์ดแวร์ ซอฟต์แวร์คือเรื่องของตัวโปรแกรมโครงการต่างๆ อย่างกิจกรรมวันนี้ก็เป็นซอฟต์แวร์อย่างหนึ่งเหมือนกัน แต่สิ่งที่สำคัญที่อยากจะเน้นย้ำวันนี้ก็คือตัวสุดท้าย ก็คือตัว Operation System หรือผมอยากจะเรียกว่าวัฒนธรรมสร้างสรรค์ในที่นี้ นะครับ มันคืออะไรนะครับ เรามีสถานที่ เรามีโครงการดีๆ ตัวสุดท้ายเนี่ย มันจะเป็นตัวที่มาทำให้ทุกอย่างเนี่ยมัน run ได้ Creative Culture คือผู้คน นะครับ คือทักษะใหม่ๆ ที่จะมาช่วยให้เกิด การขับเคลื่อนของ Creative City ไปอย่างเป็นระบบมากยิ่งมากยิ่งขึ้น หลายครั้งเรามอง องค์ประกอบของ Creative Economy มีอะไรบ้างครับ เรื่องของเงิน Capital นะครับ Policy นโยบาย Labor คือแรงงานทักษะเก่งๆ สุดท้ายแล้วเขาบอกว่าสิ่งที่ทำให้ทั้งหมดที่มัน work ได้เนี่ยคือ culture นะครับ คือวัฒนธรรม ซึ่งวัฒนธรรมในที่นี้ผมไม่ได้พูดถึง เราพูดคงมองเห็นนะว่าธรรมเราอาจจะนึกถึงเรื่องของศิลปะวัฒนธรรมเป็นส่วนใหญ่ สิ่งที่เราเห็นวัดวาอาราม สิ่งที่จับต้องได้ แต่อีกส่วนหนึ่งที่เป็นส่วนที่ใหญ่มาก คือผู้คนคือสังคมวัฒนธรรมนะครับ เช้านี้เรามาประชุมกันหลาย ๆ ท่านก็มาก่อน จะเริ่มเห็นว่าพอเรานั่งโต๊ะปุ๊บ เกิดการแลกนามบัตร เกิดการแนะนำตัว นี่เป็น skill เบื้องต้น ของสิ่งที่ผมกำลังจะพูดว่า creative culture นะครับ ซึ่งในประเทศต้องยอมรับในประเทศเอเชียในแถบบ้านเรา หรือในแม้แต่ในประเทศเราเองก็ตามแต่ สิ่งที่เป็น transferable skill เนี่ย เรามักจะไม่ค่อยสอน transferable skill ก็คือสิ่งที่เป็นทักษะถ้าเกิดตาม definition นะครับ ทักษะที่ใช้ประกอบในการทำงานคำถามง่ายๆ คือ ปกติเราทำงานกันยังไง แล้วเรามีทักษะที่เราใช้ในการทำงานกันหรือเปล่า ทักษะในการทำงานคนละเรื่องกับความรู้ในการทำงานนะครับ ทักษะในการทำงานอาทิเช่น ทักษะในการสร้างความคิดใหม่ๆเนี่ยปกติเราเคยเรียนหรือเปล่า อาจารย์เคยสอนไหมอาจจะเคยสอนบ้างแต่ไม่ได้เป็นระบบ การที่เรามาประชุมร่วมกัน brainstorm กันเนี่ยไอ้พวก soft skill พวก transferable skill เหล่าเนี่ยแทบไม่มีการสอนกันนะฮะมันเรียนรู้กันทีหลัง ผมก็จะบอกว่าสิ่งเหล่าเนี่ยเป็นการลงทุนที่น้อยมาก เป็น investment ที่ต่ำมาก ในการที่เราจะต้องพัฒนาทักษะของผู้คนก่อน แล้วค่อยเรื่องอื่นเราค่อยตามมา อื่นๆเนี่ยใช้เงินเยอะมาก เราใช้เงินสร้าง TCDC เนี่ยเยอะเหมือนกันนะ ถึงแม้ว่าโอเคเราได้พื้นเราได้อาคารมาจริงแล้วมันก็ไม่ได้เยอะมากเมื่อ compare กับงบของข้าราชการนะฮะแต่จริงๆแล้วเงินจำนวนเดียวกันสามารถไปสอนผู้คน เพิ่มทักษะในการที่เขาทำให้เขาทำงานร่วมกันได้อย่างมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น เพื่อสร้างให้เกิดเมืองสร้างสรรค์ได้ดียิ่งขึ้น ในกรุงเทพจะเห็นเราเริ่มเห็นสิ่งที่เรียกว่า co-working space เพิ่มมากขึ้นนะครับพื้นที่ได้คนมาทำงานกัน มาสร้างไอเดียกันยังมีพื้นที่เรายังมีพื้นที่อย่างที่เขาเรียกว่าอย่าง Hubba อย่าง Click Desk ซึ่งเป็นกลุ่มของ Tech Startup ที่เข้ามาร่วมกันทำงาน ใช้พื้นที่เหล่านี้เป็นที่มาหาคนที่จะมาเป็น partner มาสร้างไอเดียใหม่ๆ มาสร้างบริษัทใหม่ๆ มาสร้าง business model ใหม่ๆ เพราะฉะนั้นวัฒนธรรมเหล่านี้ครับที่ผมกำลังพูดถึง มันไม่ใช่เรื่องของศิลปะวัฒนธรรม แต่มันเป็นวัฒนธรรมของที่ทำให้เศรษฐกิจสร้างสรรค์มันเกิด interface กัน มันเกิด interaction กันระหว่างผู้คน เชียงใหม่เนี่ยทางด้านของ physical เนี่ย interaction นี่เราพร้อมแล้วนะครับเราพูดถึงเรื่องของ physical ตามหลักการออกแบบเมืองเนี่ย เมืองที่มีถนนแคบเนี่ย เกิด interaction กันง่ายกว่าเมืองที่มีถนนกว้างหรือเป็นซูเปอร์ไฮเวย์อันนี้ก็พื้นฐานมากจะสังเกตเมืองที่มีซูเปอร์ไฮเวย์เยอะๆเนี่ยเป็น Creative City ลำบากมาก เพราะมันไม่เกิด interaction กันระหว่างผู้คน เพราะฉะนั้นผมเราบอกว่าสเกลที่เราจะเริ่มสร้าง Creative City เนี่ยต้องสร้างตั้งแต่ในระดับของคน ก่อน ถ้าเราสามารถทำให้คนเนี่ยมี skill ที่พร้อม มี skill ที่เหมาะสมนะเกิดการ interface กัน เกิด interaction กัน ผมคิดว่าการสร้าง Creative City เนี่ยไม่ยากนะครับในประเด็นอื่นๆผมคิดว่ามีหลาย ๆ ท่านได้เตรียมมาพูดกันเยอะนี่อยู่แล้ว แต่คิดว่าประเด็นนี้เป็นประเด็นที่สำคัญ แล้วเราเองก็ไม่ได้พูดบ่อยนะครับเพราะว่าเราก็ถือว่าอย่างส่วนของที่เป็นฮาร์ดแวร์เนี่ยเราก็พร้อมที่จะ support นี่อยู่แล้วนะครับเรื่องของซอฟต์แวร์เรื่องของโปรแกรมเราก็พร้อมที่จะสร้าง แต่ operation system เนี่ยที่เป็นคนเนี่ยจะต้องไปด้วยกันด้วยเพราะขาดสิ่งนี้ไปเนี่ยไอ้สองอย่างนี้จะไม่มีประโยชน์เลย ลงกันเป็นร้อยล้านพันล้าน แต่ว่า operation system มันไม่ work ดาวน์โหลด 99%เนี่ยก็ไม่ work นะฮะ คุณต้องดาวน์โหลด 100%เข้าไปทำยังไงให้คนเริ่มมา interface กัน มา interact กัน ผมคิดว่าเป็นคำถามที่ดูเหมือนง่ายนะครับ ในโลกตะวันตก แต่ในโลกตะวันออกเนี่ยต้องอย่าลืมว่าเราเนี่ยค่อนข้างจะขี้อาย เราอาจจะไม่ได้ make friends กันง่ายมากนัก ในโต๊ะเดียวกันผมคิดว่า บางโต๊ะอาจจะแจกนามบัตรกันเรียบร้อยแล้ว บางโต๊ะอาจจะเอ๊ะ IR ยังไม่กล้าทักอีกคนนึงหัวนี่คือทักษะพื้นฐานเลย ในการที่เราถ้าเราอยากจะมีเมืองสร้างสรรค์นี่คือทักษะพื้นฐานเลยในการที่จะ interface กับคนอื่น ให้ได้มากที่สุด ครับก็วันนี้ผมได้เวลามา 15 นาทีแล้วก็จะพูดแค่นี้ก่อนแล้วก็เดี๋ยวคงมีspeaker ท่านอื่นมาพูดต่อครับ ก็ขอบคุณมากครับ